บทที่1 Lesson 1 บทที่1 Ant มด Baby เด็กทารก Cake เค้ก Doll ตุ๊กตา Elephant ช้าง Family ครอบครัว Goat แพะ House บ้าน Ice cream ไอศกรีม Jar โอ่ง Kangaroo จิงโจ้ Lion สิงโต Man ผู้ชาย Net ตาข่าย Ox วัวตัวผู้ Pin เข็มหมุดเข็มกลัด Queen พระราชินี Rat หนู Ship เรือ Telephone โทรศัพท์ Umbrella ร่ม Volcano ภูเขาไฟ Wig ผมปลอม Xmas วันคริสต์มาส Yo-yo ลูกดิ่ง Zebra ม้าลาย Can กระป๋อง Pan กระทะ Van รถตู้ Pen ปากกา Hen แม่ไก่ Bee ผึ้ง Tree ต้นไม้ Free อิสระได้เปล่า Bin ถังขยะ Sick ป่วย Thick หนา Pig หมู Lock แม่กุญแจ Sock ถุงเท้า Dog สุนัข Log ท่อนซุง Moon ดวงจันทร์ Pool สระว่ายน้ำ Hut กระท่อม Cup ถ้วยกาแฟ Bus รถประจำทาง Brush แปรง Bush พุ่มไม้ Pouch ผัก Lesson 2 บทที่2 Lesson 2 บทที่2 Greeting การทักทาย Hello สวัสดี Nice ดี See พบเห็น Two ด้วยกัน Hi สวัสดี Glad ดีใจ Meet พบ Morning ตอนเช้า Fine ดีสบายดี Thank you ขอบคุณ Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Goodbye ลาก่อน Again อีกครั้ง Good night ราตรีสวัสดิ์ 3 บทที่3 Lesson 3 บทที่3 Introduction การแนะนำ Come in เข้ามา This นี่ Please โปรดกรุณา New ใหม่ Student นักเรียน Friend เพื่อน Name ชื่อ ประถม ชั้นประถม That นั่น Woman ผู้หญิง Miss นางสาว Teacher ครู Girl เด็กหญิง Boy เด็กชาย